เตือน แสงแดดอาจทำให้ตาเสื่อมเร็วขึ้น
Steve Jec อายทอล์ค
เคยรู้สึกตาล้าเวลาต้องอยู่กลางแดดนานๆบ้างไหมคะ นั่นเป็นเพราะรังสี UV จากดวงอาทิตย์สามารถทำร้ายดวงตาของเราได้ รังสี UV อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตาตามมา เช่น ต้อกระจก จุดรับภาพเสื่อม และตาแดงตาแห้งค่ะ แว่นตาที่มีคุณสมบัติป้องกันรังสี UV จะช่วยปกป้องดวงตา และช่วยลดความเสี่ยงโอกาสการเกิดโรคตาต่างๆ ได้ เลือกใช้แว่นสายตาและแว่นกันแดดที่มีคุณภาพดี ที่เลนส์สามารถป้องกันรังสี UV 400 ได้ตามมาตรฐานสากล อย่าลืมดูแลดวงตาคู่สำคัญเพื่อให้สุขภาพตาดีไปอีกนาน
อย่าปล่อยให้ดวงตาของคุณต้องเสี่ยง ใส่แว่นกันแดดทุกครั้ง ปกป้องดวงตาของคุณก่อนที่จะสายเกินไป แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และอย่าลืมดูแลดวงตานะคะ
สอบถามหรือปรึกษาทุกปัญหาสายตากับเราได้นะคะ ที่ศูนย์แว่นตา Steve Jec สุพรรณบุรีค่ะ